สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Auto Societies ค่ะ และตอนนี้อยู่กับแฮมนันนภัสนั่นเองซึ่งจะรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะแฮมอยู่กันที่มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 39 หรือว่า Motor Expo 2022 นั่นเองค่ะ ซึ่งปีนี้เราจัดภายใต้คอนเซปต์ได้เวลาสัมผัสอนาคตนะคะ หรือว่า It's time come touch the future ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าสำหรับในงานนี้ทุกท่านก็จะได้พบกับรถยนต์หลากหลายค่ายเลยด้วย รวมไปถึงรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ ที่กำลังเป็นเทรนด์อยู่ในขณะนี้ มีรถยนต์ที่ผลิตในปีนี้ด้วยนะคะ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันอย่างจุใจกันอย่างแน่นอนค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ เราก็มีการช่วยในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ เปิดรับนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราประสบกับปัญหาโควิด -19 กันมาอย่างยาวนาน 2 ปีเลยทีเดียว ดังนั้นถึงเวลาแล้วในการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ แล้วเราก็มีการสนับสนุนในการใช้รถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะคะ รวมไปถึงการผลิตรถยนต์ภายในประเทศค่ะ เอาละค่ะ และสำหรับในงานนี้กับ Motor Expo 2022 จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นนะคะ ตามแฮมมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะแฮมก็มาอยู่ที่บูธของ Mitsubishi กันแล้วด้วยค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มีความโดดเด่นมาก ๆ เลยทีเดียว และที่สำคัญนะคะ วันนี้เขามีไฮไลท์มานำเสนอ นั่นก็คือรุ่นนี้เลยกับ Pajero Sport Elite Edition นั่นเองนะคะ ซึ่งในงานนี้เนี่ยนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันถึง 2 สีเลยด้วยนะคะ ก็คือสีขาวและก็สีแดงนั่นเองค่ะสำหรับความพิเศษเลยก็คือคุณสามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์ได้ตรงพวงมาลัยด้วย เพิ่มความสะดวกสบายมากๆ เป็นระบบเบรก ABS นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเปิดปิดประตูท้ายเนี่ยง่ายมากๆเลย เพราะว่าเป็นระบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่านอกจากความโดดเด่นตรงนี้เนี่ยด้านนอกนะคะ ที่ทุกคนได้เห็นพูดเหมือนกันเลยนะคะ ว่าสวยมากๆ ด้านในจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors ประเทศไทยนะครับที่งาน Motor Expo ในปีนี้นะครับ ในปีนี้ครับที่บูธ Mitsubishi Motors ของเรานะครับจะเห็นว่าบนเวทีหลักของเรานะครับก็จะเต็มไปด้วยบรรยากาศของ Motorsport นะครับซึ่งเราก็เป็นการหวนคืนสู่วงการ Motorsport นะครับเป็นครั้งแรกหลังจากที่เราได้หยุดไปถึง 13 ปีนะครับและคันข้างๆผมตรงนี้ครับก็เป็นTriton Rally Car นะครับซึ่งเพิ่งกลับจากการแข่งขัน Asia Cross Country Rally 2022 นะครับ ที่ออกแข่งตั้งแต่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วไปเข้าสู่เส้นชัยที่เสียมเรียบกัมพูชานะครับในระหว่างวันที่ 21 ถึง 26 พฤศจิกายนที่เพิ่งผ่านมานี้เองนะครับแล้วก็เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งครับรถ Triton Rally Car ของเรานะครับได้ คว้าตำแหน่งแชมเปี้ยนนะครับจากการแข่งขันในครั้งนี้กลับมาด้วยนะครับนอกจากทางฝุ่นแล้วนะครับด้วย DNA นะครับของ Mitsubishi และ Ralliart นะครับเรายังคงให้การสนับสนุนในส่วนของรถแข่งทางเรียบด้วยนะครับซึ่งทางด้านซ้ายมือของผมนะครับก็จะเป็น รถแข่งนะครับทางเรียบที่จะลงแข่งใน รายการ Thailand Super Series นะครับในปีหน้า อันนี้ก็เป็นรถของทางทีม TT Motorsport นะครับโดยในปีนี้ครับก็ใน Thailand Super Series เราได้ support เพิ่มไปแล้ว 1 ทีมนะครับก็คือทีม Liqui Moly A-Tech นะครับโดยในปีหน้าก็จะมีคันนี้เพิ่มเติมเข้าไปเป็น 2 คันนะครับที่เราให้การสนับสนุนนะครับในการแข่งขันในทางเรียบนะครับและนอกจากนั้นครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีโอกาสได้แวะมาที่งาน Motor Expo ในปีนี้นะครับที่บูธ Mitsubishi ของเราเราแบ่งเป็น 3 โซนนิ่งด้วยกันนะครับเริ่มจากในโซนของตัว Motorsport นะครับทางด้านขวามือของกระผมนะครับซึ่งก็จะเป็นสายแต่งนะครับเพื่อเอาใจคนที่ชื่นชอบนะครับการตกแต่งสไตล์ Motorsport นะครับเราก็มีการตกแต่งมา display ให้กับ ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะครับอย่างถูกใจแน่นอน แล้วก็ตรงกลางครับจะเป็นในโซนของตัวไลฟ์สไตล์นะครับซึ่งเราเข้าใจว่าความต้องการและการใช้รถของลูกค้าเนี่ยมีความหลากหลายแตกต่างกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแคมปิ้งก็ตามนะครับแม้กระทั่งเป็นการพายเรือคายักนะครับก็มีในส่วนของตัว Pet Lovers นะครับไม่ว่าจะเป็น คนที่ชอบสุนัขนะครับชอบแมวนะครับเราก็ได้จัดเตรียมนะครับรถยนต์ของเราในรุ่นต่างๆนะครับที่ผมมั่นใจว่าจะสามารถตอบสนองความต้องการและการใช้งานของคุณลูกค้าได้เป็นอย่างดีแน่นอน มาจัดแสดงไว้ในส่วนของโซนไลฟ์สไตล์นะครับและโซนที่ 3 ครับโซนสุดท้ายก็เป็นโซนของโซนเทคโนโลยีนะครับซึ่งไฮไลท์ในโซนเทคโนโลยีก็คือตัวPajero Sport นะครับ MY23 ซึ่งเป็นการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับนอกจากฟีเจอร์เดิมนะครับซึ่งอัดแน่นครบครันอยู่แล้วนะครับมีการเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับเริ่มจากระบบกรองอากาศ ระบบฟอกอากาศนะครับอัจฉริยะ Nano EX นะครับซึ่งให้คุณได้หายใจอย่างมั่นใจนะครับเป็นเทคโนโลยีฟอกอากาศที่ดีที่สุดในขณะนี้นะครับก็ถูกติดตั้งในPajero Sport นะครับรุ่นใหม่ตรงนี้ นอกจากนั้นครับเรายังมีPower Lumbar Support นะครับก็จะให้ความสบายนะครับในทุกการขับขี่นะครับมาช่วยหนุนหลังของตัวคนขับนะครับให้สบายทุกการเดินทาง นอกจากนั้นครับก็มาพร้อมกับ Premium Audio นะครับมีการอัปเกรดคุณภาพของชุดเครื่องเสียงที่มาพร้อมลำโพง 8 จุดนะครับก็เพื่อเพิ่มความสุนทรีนะครับความสบายนะครับในตลอดทุกการเดินทาง และที่สำคัญครับเรามี Outlander PHEV นะครับปีนี้เราก็มาด้วยคอนเซปต์ของ Dendro Drive House นะครับซึ่งง่ายๆก็คือเป็นการแบ่งปันนะครับกระแสไฟนะครับ สามารถแบ่งปันจากรถยนต์นะครับให้กลับไปใช้ในบ้านได้ด้วยนะครับในรายละเอียดเนี่ยผมอยากจะเชิญนะครับคุณลูกค้านะครับมาคุยกับเจ้าหน้าที่ของเรานะครับเพื่อเป็นการอธิบายนะครับ ในส่วนเพิ่มเติมตรงนี้ และที่สำคัญครับซื้อ Outlander PHEV ในวันนี้นะครับเราแถม Bidirectional Charger มูลค่า 290,000 บาท ให้กับคุณลูกค้าไปฟรีอีกด้วยนะครับและเพื่อให้การทำงานของ Dendro Drive House เนี่ยเต็มระบบนะฮะก็จำเป็นต้องมีแผงโซล่านะครับ rooftop นะครับที่ติดตั้งบนหลังคานะครับโดยในงานนี้เราก็ยังมีpartner ของเรานะครับซึ่งให้ส่วนลดพิเศษ ถึง 70,000 บาทนะครับในการติดตั้งโซล่า rooftop นะครับพร้อมกับดอกเบี้ย 0% 3 เดือนนะครับสำหรับเรื่องระบบโซล่าตรงนี้ด้วยนะครับและแน่นอนครับเราก็มีอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับจาก พันธมิตรทางสถาบันการเงินของเรานะครับให้กับรถยนต์ทั้ง Outlander และ Mitsubishi ทุกรุ่นทุกคันด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็อยากจะเรียนเชิญนะครับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับหากสะดวกอยากให้แวะมาที่งาน Motor Expo นะครับที่เมืองทองธานีแห่งนี้ และแวะมาที่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors ของเรานะครับเพื่อได้เข้ามาสัมผัสนะครับถึงประสบการณ์และก็ DNA นะครับที่แท้จริงของ Mitsubishi Motors นะครับอยากให้ทุกท่านได้ลองขับครับแล้วจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่ผมว่าเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับแล้วพบกันครับขอบคุณครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะสำหรับมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 39 หรือ Motor Expo 2022 นั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าจุใจเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของยานยนต์ค่ะ เรียกได้ว่ามาหลากหลายค่าย และที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือเรามีโปรโมชั่นจากทุกๆค่ายด้วย ยังไงใครที่สนใจค่ะ ก็สามารถที่จะแวะมาได้ที่ Challenger 1-3 นะคะ Impact เมืองทองธานีนั่นเอง ซึ่งเราจะจัดตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 12 ธันวาคม 2565 นี้ค่ะ ว่างวันไหนมาได้เมื่อนั้นเลยนะคะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบรายการของเรากับ Auto Society อย่าลืมว่าสามารถที่จะติดตามเราได้ทุกช่องทางค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็สำหรับในวันนี้ก็หมดหน้าที่ของแฮมแต่เพียงเท่านี้เจอกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าเลยนะคะสำหรับในวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ